เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่เราต้องตั้งคำถามก่อนเลย
อ่าครับ
นะ question ไม่ได้มาจากพ่อนะ
ครับ
มาจากอีลอนมัสก์ elonmusk ถามว่า
อ๋อ should you have an edit in your tweets ก็คือว่าคุณควรจะมีปุ่ม edit กับโพสต์ที่คุณใส่ในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า โดยเฉพาะ Twitter
Edit button ก็คือปุ่มที่เราจะสามารถเข้าไปแก้ไขปรับเปลี่ยนได้
กับสิ่งที่เราโพสต์ไปแล้ว
สิ่งที่เราโพสต์ไปแล้ว ซึ่ง มีหรือไม่มีสำคัญไหม
สำคัญครับอ่ะจะมี 2 มุมมองนะครับ มุมมองก็คือสำหรับคนที่ใช้ Twitter ธรรมดา หรือว่าดาราคนหนึ่ง normal user ครับสมมติผมลงทวิตอะไร เอ๊ะ เราพิมพ์อะไรผิดก็ไป edit ก็ได้ แล้วก็ให้สะกดให้ถูก หรือว่าเราพูดอะไรที่ไม่ค่อยดีในอดีต แล้วก็ไปลบหรือไป edit ในอดีตก็ได้
อืม
แต่ว่าในมุมมองของว่าดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงอ่ะเข้าไปโพสต์อะไรที่ไม่ดี แล้วก็เข้าไป edit เปลี่ยนปรับคำพูดคือแบบว่า เราจะมีพลังที่จะเปลี่ยนอดีตของเราได้
อืมโอ้ใช้คำดีจังเลย
แบบว่าประมาณนั้นเลยใช่ ดีมากเลยโอ้
โอ้ลูกใช้คำดี มีพลังในการที่จะไปเปลี่ยนอดีตของเราได้ เห็นด้วยไหม เห็นด้วย100%เพราะว่าเราต้องรู้จักการแก้ไขการอภัย เราเป็นมนุษย์เราเกิดข้อผิดพลาดได้
อืมใช่แต่ก็ถูกนะ แต่ว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดได้ก็คือเรากำลังไปลบ the history ไงที่เราทำผิดพลาดแล้วไงคือว่า
เออ
มันแล้วแต่คนอ่ะมันอันนี้คือ
ไม่ได้ อันนี้ตีกันนานเลยนะเนี่ย
อันนี้ตีได้นานเลยครับ เขาควรจะมี limit หน่อยว่าห้ามไปเปลี่ยนหลังจากโพสต์ที่24 ชั่วโมงแล้ว หรือว่า
อ๋อ
ห้ามอะไรแบบเนี้ยไม่คือแบบว่า
ให้มีกำหนดเวลาหน่อย
อยู่ดีเราโพสต์อะไร2009อยู่ดีไป edit ก็ได้ก็ไม่ได้อะมันก็ผิดไปหน่อย
ใช่ใช่
ถ้า delete ก็คือก็มีอยู่แล้ว
คือมีการเวลาในการที่จะสามารถ edit ได้ผมเห็นด้วยกับจัสติน 100%เลยนะ
อือฮึ อ่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าบางครั้งหลาย ๆ คนก็ใช้โอกาสในการที่จะแกล้งทำเป็นพลาด โดยการพูดอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเท็จ นะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าแก้ได้งั้นก็โจมตีไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขทีหลังเป็นต้น อันนี้คิดมากไปเราไปดูรายละเอียดของเรื่องที่ว่านี้กันเลยดีกว่า สำหรับใครก็ตามแต่นะครับที่มีโอกาสได้ใช้งาน Twitter มาเป็นเวลานาน หลายคนอาจจะทราบกันว่าแพลตฟอร์มยอดนิยมนี้ไม่มีปุ่ม Edit แก้ไขข้อความในโพสต์ข้อความที่เราได้กดทวีตออกไป เนื่องจากว่าแจ็ค ดอร์ซี่นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter อยากคงไว้ซึ่งบรรยากาศของการส่งข้อความแบบ SMS ในอดีต เมื่อกดส่งไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อความได้อีกต่อไป การออกมาถามคำถามในครั้งนี้ถือว่ากำลังเป็นที่จับตาไม่น้อยเลยครับของหลาย ๆ ฝ่ายเลย เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับอีลอนมัสก์ก็เพิ่งจะเข้าซื้อหุ้นบริษัท Twitter หรือเป็นเจ้าของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อรายการเทปนี้ออกอากาศนะครับมาดูที่ประเด็นดีกว่าครับ มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงนักนะครับที่เราจะมองว่าในปัจจุบันอำนาจของการตัดสินใจต่อ Twitter ของ อีลอน มัสก์นั้นสูงขึ้นอย่างมากแน่นอน โดย CEO คนปัจจุบันของ Twitter ก็ยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการออกมาทวีตว่า ผลที่ตามมาของการสำรวจนี้จะมีความสำคัญมาก ให้ลงคะแนนเสียงอย่างระมัดระวัง ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีไม่น้อยนะครับ ที่ชาว Facebook ที่มีปุ่ม Edit มาเป็นเวลานานแล้วอย่างเราๆนั้น จะมาพูดคุยกันว่าตกลงแล้ว Twitter นั้นควรจะมีปุ่ม Edit จริงหรือไม่ และหากพวกเขาจะทำปุ่มดังกล่าวขึ้นมาจริงๆ เพื่อนๆคิดว่าปุ่มนี้ควรจะมีการทำงานแบบไหนกัน ซึ่งณตอนนี้นะครับทางบริษัทนั้นยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่ก็มีการแชร์พรีวิวจำลองของการทำงานของฟีเจอร์นี้เป็นรูป GIF แบบสั้นๆ ใน Twitter ให้เราได้ดูกัน และกลุ่มผู้ที่จะได้ทดลองใช้งานเป็นกลุ่มแรกก็คือผู้ที่สมัคร Twitter Blue หรือเสียเงินแบบรายเดือนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ